ที่รัก เราไปกินชาบูกันดีกว่าป่ะ
นี่ก็บอกแล้วไง ว่าฉันไปหาไม่ได้ สามีฉันอยู่ที่ห้องฉันลงไปไม่ได้จริง
สี่เธอจะลงมาเองหรือว่าให้ฉันขึ้นไปหา
ๆพี่ขุนนี่มันจะเกินไปแล้วนะ
เธอก็รู้นี่ ว่าไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้
โอเค งั้นรออยู่ข้างล่างแหละเดี๋ยวฉันลงไป
เออว่าไง เออก็เลื่อนประชุมวันนี้เป็นพรุ่งนี้ตอนบ่ายก็ได้ อืมโอเค
พี่คิวคือฉันจะลงไปซื้อผลไม้ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวฉันกลับมานะ
จ้ะ
พี่ขุน ตอนที่บ้านฉันเกิดเรื่อง พี่ช่วยเหลือฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณมาก แต่ว่าเรื่องเงินกับเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมันคนละเรื่องกัน พี่ควรจะแยกแยะให้ถูกนะ
สี่ เธอจำเอาไว้เลยนะ ถ้าตราบใดที่เธอยังติดเงินฉันอยู่เนี่ย เธอก็ต้องเป็นหนี้ฉัน ฉันสั่งให้เธอทำอะไรเธอก็ต้องทำ นั่งลง
เงินที่ฉันยืมพี่มาเนี่ย ฉันก็ทยอยคืนพี่แล้วพี่ยังจะเอาอะไรอีก
ฉันไม่สนน่ะ ถ้าฉันสั่งให้เธอคบกับฉันเธอก็ต้องคบกับฉัน
ไม่มีวันหรอก
จะไปไหนมานี่ เธออย่าดื้อได้ไหม ฮะ คบกับฉันเนี่ยดีจะตาย
ปล่อย ฉันเดินออกมาตั้งนานแล้ว และตอนเนี้ย สามีฉันก็รออยู่ฉันต้องรีบกลับ
สี่ เธอจำเอาไว้เลยนะ ถ้าตราบใดที่เธอยังติดเงินฉันอยู่แม้แต่บาทเดียวเธอก็จะเป็นหนี้ฉันตลอดชีวิต
ขอโทษนะครับคุณผู้ชาย ผมมีเรื่องรบกวนอยากจะคุยด้วยหน่อยครับ
แกเป็นใคร
ผมเป็นสามีของซีครับ
มีธุระอะไร
พี่คิวกลับมาแล้วค่ะมีของที่พี่สั่ง
คุณไปเจอแฟนเก่ามาเหรอ
พี่คิว คือ ฉันกับเขาอ่ะ เราไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆนะ คือ พี่ขุนน่ะเขาเคยยืมเงินฉันไป พอเรื่องนี้เขาก็เลยมาตามราวีฉันน่ะ
คุณไม่ต้องพูดละ ไปเก็บของ
พี่คิวคือ ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นายจำคำพูดของฉันไว้ให้ดี นายเป็นแฟนเก่าของซี ฉันให้เกียรตินายที่สุด แต่ว่าตอนนี้เนี่ย นายมันคืออดีตไปแล้วส่วนฉัน คือปัจจุบันและอนาคตของซี เข้าใจที่พูดไหม เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ซีติดเงินนายเท่าไหร่
ซีติดเงินอยู่สามหมื่น
เดี๋ยวฉันโอนให้ สามหมื่นห้าพอไหม ฉันถามว่าพอไหม
พอครับ
ห้ามนายตามราวีชีวิตของซีอีก ถ้ามีปัญหาอะไร ให้มาหาฉัน ไม่อย่างนั้น นายโดนดีแน่ เข้าใจที่พูดใช่ไหม
เข้าใจ
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ก็พี่บอกว่าให้เก็บเสื้อผ้า
ผมบอกให้คุณไปเก็บของที่ซื้อมา แล้วเราไปกินชาบูกัน นี่ที่รัก คุณฟังผมไว้นะ อนาคต ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาหรือว่าเจออะไรก็แล้วแต่ คุณต้องบอกผมเป็นคนแรก โอเค และคุณก็จำไว้ด้วย ไม่ว่าจะปัญหาอะไร มันก็ไม่ใช่ปัญหาทั้งนั้น
ขอบคุณนะคะ
เปลี่ยนชุด เอาชุดนี้เหรอ
ที่รัก ฉันขอถามอะไรคุณอย่างหนึ่งสิ คุณคิดว่า ฉันกับแม่ของคุณ ใครรักคุณมากกว่ากันคะ
ก็ต้องเป็นคุณสิ
อืม เพราะอะไรอ่ะ
ก็คุณเป็นคนถาม
เอ้า แล้วถ้าเกิดว่าแม่คุณเป็นคนถามอ่ะ คุณจะตอบแบบนี้ไหมคะ
แม่ผมอ่ะ ไม่มีทางถามคำถามแบบนี้หรอก
ไม่รู้แหละ ยังไงคุณก็ต้องตอบ
งั้น ผมขอถามคุณคำถามหนึ่งแล้วกัน
ได้สิคะ ถามมาเลย
ถ้าเกิด วันหนึ่ง ผมเกิดมองไม่เห็นขึ้นมา คุณจะทำยังไง
ฉันก็จะพาคุณไปหาหมอ เพื่อรักษาไงคะ
ถ้าไม่หายล่ะ
ฉันก็จะทำงาน เก็บเงินเยอะๆ แล้วก็พาคุณไปโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลกเลยค่ะ
แล้ว ถ้ายังรักษาไม่หายล่ะ
ฉันก็จะดูแลคุณไปตลอดชีวิตเลยค่ะ
คุณรู้ไหม ว่าแม่ผมตอบว่ายังไง
ว่าไงล่ะคะ
แม่ผมบอกว่า เขาจะเอาดวงตาเขาให้ผม
ต้องใส่ซองละหมื่นเลยเหรอ ที่ไหนเขาใส่เยอะกันขนาดเนี้ย
ญาติเขามียี่สิบกว่าคนเลยนะพี่
เงินอังเปาอ่ะยิ่งเยอะมากเท่าไหร่ ก็แสดงให้เห็นว่าพวกคุณน่ะมีความจริงใจมากเท่านั้น
ใช่แล้วครับแม่
ทำไงดีอะพี่ ผมใส่มาแค่ซองละพันเอง แล้วแจกไปบางส่วนแล้วด้วย
เออทุกท่านครับ พิธีจ่ายอั่งเปาเนี่ยเรายังมีอีกเยอะเลยนะครับ แต่ตอนนี้ขอเปิดประตูเข้าไปก่อนได้ไหมครับ เพราะเดี๋ยวจะเลยเวลาเข้างานแล้วนะครับ
ใช่ครับ ลูกปลาใกล้ถึงเวลาแล้วนะ รีบเปิดประตูให้หน่อย เดี๋ยวจะไม่ทันเลิกที่ดูเอาไว้
พี่โน่ พวกเขาก็อยากได้ซองอั่งเปาเพื่อความเป็นสิริมงคลเท่านั้นเอง พี่รีบๆแจกเขาไปเถอะ ฉันอยากรีบออกไปหาพี่แล้วอะ
ทำยังไงดีอ่ะ เจ้าสาวไม่ยอมเปิดประตูสักที
พี่ฟู่ครับ โน่ว่าเดี๋ยวโน่ไปกดเงินสดที่ธนาคารดีกว่า แล้วเดี๋ยวโน่รีบกลับมานะครับ
อืมรีบไปรีบกลับล่ะ
เชิญเจ้าหญิงของผมขึ้นรถครับ
เดี๋ยว โบราณนะก็พูดไว้ว่า เจ้าสาวจะขึ้นเกี้ยว หกแสนหก เจ้าสาวจะลงเกี้ยวแปดแสนแปด นั่นมันก็หมายถึงชีวิตคู่ที่มั่นคง แล้วก็ยืนยาว เฮงๆปังๆไงคะ
สรุปได้แต่ง
คุณป้าครับ สินสอดก็ให้ไปแล้วสามล้าน แล้วเมื่อกี้เงินอั่งเปาเนี่ยก็จ่ายไปหลายแสน จู่ๆคุณป้าจะมาเพิ่มค่าสินสอดแบบนี้ มันไม่โอเคนะครับคุณป้า
นี่เธอตีค่าราคาลูกสาวฉันแค่สามล้านเหรอ ฮะ งั้นฉันก็ขอเพิ่มค่าสินสอดอีกหนึ่งล้าน ไม่เพียงแต่เพิ่มค่าสินสอดอีกหนึ่งล้านหรอกนะ เธอจะต้องซื้อบ้านหนึ่งหลัง ให้กับลูกชายของฉัน ไม่ต้องใหญ่โตมากหรอกนะ แต่ขอให้อยู่ในเมืองสักร้อยตารางวา
คุณป้าครับ น้องชายผมเนี่ย แต่งงานกับลูกสาวคุณป้า ไม่ได้แต่งงานกับลูกชายคุณป้า หรือว่าคนทั้งครอบครัวของคุณป้านะครับ
นี่ แล้วสรุปน้องชายคุณเนี่ยยังอยากจะแต่งงานกับน้องสาวผมอยู่ไหม คือมันไม่อยู่ในข้อตกลงอะครับว่าผมต้องเพิ่มเงินค่าสินสอดอีกหนึ่งล้านบาทรวมถึงซื้อบ้านให้กับพี่ชายด้วย อีกอย่างเงินเก็บของผมก็อยู่ที่ลูกปลาหมดแล้ว เงินต้องมากขนาดนั้นน่ะ ผมจะหาที่ไหนมาทันนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆของเจ้าบ่าวเจ้าสาวรวมถึงแขกก็มารอกันหมดแล้ว ผมว่าเราเข้าร่วมพิธีกันให้เสร็จก่อนไหมครับแล้วเรื่องอื่นเราค่อยมาว่ากันทีหลัง
โน ถึงเธอจะไม่มีเงินน่ะแต่พี่ชายเธอมีนี่
ผมเหรอครับ
นี่มันงานแต่งของผมนะครับ มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพี่ชายผมเลย เงินของผมก็คือส่วนของผม เงินของพี่ชายผมก็คือส่วนของพี่ชาย
เธอเป็นลูกชายคนเล็กในบ้านน่ะทรัพย์สมบัติทั้งหมดน่ะ ก็ต้องเป็นของเธออยู่แล้ว แล้วถ้าครอบครัวเธอเขาไม่ให้เธอเนี่ยนะ เขาจะเก็บไว้บูชางั้นเหรอ
คุณป้าครับ นี่มันยุคสมัยไหนกันแล้ว ครอบครัวเราอ่ะ ไม่ได้มาแบ่งแยกลูกชายคนโตลูกชายคนเล็กหรอกนะครับ ครอบครัวเราอ่ะทุกคนเท่าเทียมกันครับ
นี่เธอ
ลูกป่า วันนี้คุณจะแต่งงานกับผมหรือทำตามที่แม่คุณบอกกันแน่
นี่ คุณไม่ต้องไปถามน้องสาวผมเลยนะ เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับน้องสาวของผม แต่เรื่องนี้มันเป็นเจตนาของครอบครัวของเรา ถ้าพวกคุณให้ตามที่แม่ผมขอไม่ได้ ก็อย่าหวังว่าจะได้แต่งงานกับน้องสาวของผม
ใช่ ฉันเลี้ยงลูกสาวฉันกว่าจะโตมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ มันต้องใช้เงินเท่าไหร่
อ๋อ ที่แท้วันนี้ มันไม่ใช่วันแต่งหรอกครับ แต่มันเป็นวันที่ พวกคุณเนี่ยขายลูกสาวกินมากกว่า
นี่พูดอะไรของคุณอะ
พี่โน่ บ้านพี่ก็ออกจะรวยเงินแค่นี้มันไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยสำหรับพี่ ทำไมพี่ต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตด้วยล่ะคะ
ลูกป่าผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเห็นเงินสำคัญกว่าความรักของเราอะ งานวันนี้ ผมไม่แต่งแล้ว
งานวันนี้ แขกผู้ใหญ่ก็มากันตั้งเยอะแยะ ถ้าคุณคิดจะยกเลิกงานแต่งอะนะ คนที่เสียหน้าก็คือครอบครัวของคุณ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ถึงงานแต่งจะยกเลิกเนี่ย ผมก็ถือแค่ว่า ผมเลี้ยงข้าวเพื่อนๆและแขกๆก็แค่นั้นจบ
เดี๋ยว คุณคบกับน้องสาวผมมาตั้งนาน อย่างน้อยๆคุณต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับน้องสาวผมบ้าง
แม่
ก็ได้ครับ ถึงงานแต่งจะจบเนี่ย ก็ให้จบกันด้วยดี ซองนี้อ่ะ ผมตั้งใจไว้ให้กับโน่และก็ลูกปลา เป็นของขวัญวันแต่งงานอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ ถือซะว่า เป็นการชดใช้ค่าเสียหายลูกปลาแล้วกัน
ซองแค่นี้เนี่ยนะ มันไม่คุ้มกับสิ่งที่น้องสาวผมต้องเสียไปเลย นี่มันหยามกันชัดๆ
นี่คุณฉีก
มันก็แค่กระดาษเพียงใบเดียวเท่านั้น
ใช่ มันเป็นแค่เช็คกระดาษใบเดียวที่มูลค่าหนึ่งล้านบาท แต่คุณฉีกมัน มันก็เท่ากับกระดาษใบหนึ่ง ที่ไม่มีค่าอะไรเลย
ลูกปลา พวกแกนั่นแหละ เนี่ยวันนี้มันเป็นวันดีแท้ๆแกมัวแต่ทำตัวงี่เง่าอยู่ได้ เออแกรีบไปขอโทษพี่ฟูเขาเดี๋ยวนี้เลยนะไปสิเร็ว
พี่ฟูคะ หนูขอโทษนะคะ คือหนูกับพี่โน่ก็คบกันมานานแล้ว หนูรักพี่โน่เขาจริงๆนะคะ เห็นแก่ความรักของเราสองคนเถอะค่ะ พี่ฟูอภัยให้หนูนะคะ
ลูกป่า ฟังผมให้ชัดๆนะ งานวันเนี้ยผมไม่แต่ง พี่ฟูครับ เรากลับกันเถอะครับ
เดี๋ยวก่อนสิ รอเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ ลูกปลา ตามไปสิลูก พวกแกนั่นแหละ นี่ไงคนฉีกไม่ได้ถึงหนึ่งล้าน ลูกหมารีบตามไปสิลูก เดี๋ยวก่อนค่ะรอก่อน
ก็แกนั่นแหละ
พี่ฟูครับ ที่จริงผมรู้อยู่แล้ว ว่าครอบครัวลูกปลาเป็นยังไง แต่พอผมรักเขา ผมเลยมองข้ามไป ผมอยากให้ลูกปลา มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้ แต่ผมไม่คิดเลยว่าเขาจะ
ไม่เป็นไรหรอกโน่ ต่อไปเนี่ย แกต้องได้เจอผู้หญิงที่ดีกว่านี้
พี่ฟู พี่ซี
สา หน้าไปโดนอะไรมาเนี่ยใครทำ
พี่แม่งเขาตบหนูอ่ะหนูไม่อยากอยู่กับเขาแล้ว
แม็กมันตบเธอ แล้วทำไมมันต้องตบเธอด้วย
ก็ตอนที่กินข้าวกันสิคะ เน่ อายุยังไม่ถึงร้อยเลยแต่กลับทำตัวเหมือนเด็กสามขวบแค่ชามใบเดียวเนี่ยยังถือไม่ได้เลย
หาลูกพ่อ
จะแก้ตัวอะไรอีก ออกไปเลยนะฉันไม่อยากเห็นหน้า แล้วก็เอาไข่เนี่ยไปกิน
สา พี่ว่าสาทำเกินไปแล้วนะ พ่อพี่อายุมากแล้วมือไม้ก็อ่อนแรงเป็นธรรมดา ทำถ้วยตกแค่นี้มันจะเป็นไรไป ไม่จำเป็นพี่สาต้องมาโมโหขนาดนี้เลย
พี่ก็พูดง่ายเนาะ วันนี้แตกใบหนึ่งพรุ่งนี้แตกอีกใบหนึ่งเงินก็หมดกันพอดีสิ ถ้าพี่ไม่พอใจพี่ก็ส่งพ่อพี่ไปบ้านพักคนชรานู่นสิ อยู่โน่นน่ะมีกินมีใช้สบายจะตายอยู่เนี่ย ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่าง กับข้าวก็จืดชืดห้องน้ำก็ล้างไม่สะอาดเหม็นมาถึงนี่แล้วเนี่ย
พ่อพี่อายุมากแล้วนะสาแค่แกทำกับข้าวให้เรากินก็บุญโขแค่ไหนแล้วสายังจะ
ฉันจะทำไมถ้าพี่ไม่อยากกินอ่ะพี่ก็ไม่ต้องกิน
พี่จะ
พี่จะทำไม ดูท่าทางพี่ตอนนี้สิคงอยากจะลงไม้ลงมือกับฉันมากสิท่าถ้าพี่กล้าก็เอาเลย นี่ นี่พี่กล้าตบฉันเหรอ ฉันจะกลับบ้านแม่ พี่คอยดูนะ พี่ฟูไม่ปล่อยพี่ไว้แน่ พี่ดูสิ ตอนนี้หน้าหนูยังเจ็บอยู่เลยอะ
ที่เธอหยุดพูดไปเลยนะสา พี่จะบอกเธอนะ เธอสมควรโดนตบแล้ว ถ้าแม่อยู่บ้านอ่ะ เธอโดนตบรอบสองแน่
ทำไมพี่ต้องเข้าข้างคนนอกด้วยล่ะ
สา พี่ไม่รู้จะว่าเธอยังไงดี เธอรู้ไหมอะไรคือความเหมาะสม พ่อแม่เราสอนเราตั้งแต่เด็กๆว่าเป็นคนเนี่ยต้องรู้จักกาลเทศะ ต้องรู้จักเคารพผู้สูงอายุ นี่พ่อสามีเธอทำถ้วยแตกแค่เนี่ย ต้องโมโหขนาดนี้เลยเหรอ เธอลองดูพี่สะใภ้เธอสิ ว่าเขาเคยทำพฤติกรรมแบบนี้กับพ่อแม่เราไหม
เขาไม่ใช่คนที่คลอดหนู เลี้ยงหนู ไม่ใช่พ่อแท้ๆของหนูซะหน่อย จะเอามาเปรียบเทียบกับพ่อแม่เราได้ยังไง
สา เธอลองถามใจเธอดูนะ ว่าพ่อสามีเธอเนี่ยดีกับเธอมากแค่ไหน แม็กอ่ะเขาไม่มีแม่ พ่อก็ต้องเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ ตอนที่เธอแต่งงานไปอยู่บ้านเขา มีอะไรบ้างที่เขาไม่ช่วยเธอทำ เขาทำงานบ้านทุกอย่างก็เพราะว่ากลัวว่าเธอจะเหนื่อย
มันก็เป็นสิ่งที่เขาควรทำอยู่แล้วนี่คะ อีกอย่างทำกับข้าวก็ไม่อร่อย งานบ้านก็ทำไม่สะอาด ในบ้านอะเหม็นไปหมดเลย
ใช่สิ เขาอายุมากแล้วเขาหมดประโยชน์แล้วเธอก็เลยรังเกียจเขาไง สา แม่สอนเธอเสมอไม่ใช่เหรอ ว่าผู้หญิงที่แต่งงานมีลูกมีสามีแล้วต้องรู้จักวางตัว ต้องรู้จักรักเด็กเคารพผู้ใหญ่กตัญญูต่อผู้สูงอายุ ทุกคนในบ้านปองดองกัน ครอบครัวถึงจะมีความสุขสามีทำอะไรถึงจะเจริญก้าวหน้า
แล้วหนูควรทำยังไงดีคะพี่
ก็รีบกลับไปขอโทษพ่อสามีเธอไง พี่เชื่อว่า ท่านให้อภัยเธอได้เสมอแหละ
ใช่ คราวหน้าคราวหลังเนี่ย เธอก็ทำดีกับพ่อสามีให้มากๆ พี่เชื่อนะว่าท่านอะไม่ใช่คนใจแคบหรอก
ค่ะ หนูรู้แล้ว
พี่จะบอกเธออีกอย่างหนึ่งนะ รักพ่อแม่สามีให้เสมือนพ่อแม่แท้ๆของตัวเอง เราก็จะโชคดีร่ำรวย ทำอะไรก็จะเจริญก้าวหน้า
ค่ะ งั้นหนูกลับก่อนนะคะ